ยิ่งฟอกยิ่งสกปรก การฟอกเงินคือการเปลี่ยนเงินที่ได้มาโดยมิชอบด้วยกฎหมาย หรือไม่สุจริต ให้กลายสภาพเป็นเงินที่ได้มาโดยถูกกฎหมาย หรือพิสูจน์ไม่ได้ว่าทุจริต จึงจำเป็นต้องใช้กระบวนการต่างๆ ที่ปกปิดการดำรงอยู่ของแหล่งที่มาทางการเงิน ซึ่งได้มาโดยมิชอบด้วยกฎหมาย แล้วปิดบัง หรือทำให้เงินนั้นเป็นเงินที่ชอบด้วยกฎหมาย การฟอกเงินมีขั้นตอนดังนี้ การนำทรัพย์เข้าสู่ระบบ เช่น เอาไปฝากธนาคาร การแปรสภาพทรัพย์สิน โดยการสร้างธุรกรรมหลาย ๆ ชั้น เช่น เอาไปซื้ออสังหาริมทรัพย์ ทองคำแท่ง หรือซื้อในนามบุคคลอื่น เพื่อให้ติดตามที่มาของทรัพย์ยากขึ้น การปนทรัพย์ หรือผสมผสานเอาทรัพย์สินที่ผิดกฎหมาย ไปผสมกับทรัพย์สินที่ชอบด้วยกฎหมาย ต่อไปเรามาดูลักษณะการกระทำความผิดของเหล่าอาชญากร เกี่ยวกับวิธีการฟอกเงินในปัจจุบัน ซึ่งอาจจะมีพฤติกรรมในการกระทำความผิดที่หลากหลายรูปแบบ สามารถแบ่งได้ดังนี้ค่ะ พฤติกรรมที่มีเหตุอันควร สงสัยว่าจะถูกใช้ในการฟอกเงิน เช่น 1. เปลี่ยนเงินสดจากเงินปลีกเป็นธนบัตรใหญ่ เรียกว่าเงินสกปรก 2. การแบ่งกันนำเงินสดไปฝากในจำนวนเงินที่ต่ำกว่าที่กฎหมายกำหนด 3. การสมคบกับธนาคารหรือพนักงานของธนาคาร 4. การลักลอบขนเงินไปฝากในประเทศที่ไม่ตรวจสอบเข้มงวด 5. การโอนเงินทางอิเล็กทรอนิกส์เพื่อปกปิดร่องรอย การกระทำการฟอกเงินผ่านธุรกิจที่ไม่ใช่สถาบันการเงิน หรือธนาคาร เช่น 1. การใช้บริษัททำธุรกิจบังหน้า เพื่อตอบสนองขั้นตอนการฟอกเงิน 2. การฟอกเงินในสถานพนัน ซึ่งหลายประเทศถูกกฎหมาย 3. การซื้อทองคำแท่งแล้วค่อยๆนำออกไปขาย 4. การลงทุนทางตรงในต่างประเทศ หรืออาจกู้เงินจากธนาคารในต่างประเทศแล้วชำระคืน 5. การนำเงินไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินสกุลอื่นผ่านร้านค้า หรือบริษัทแลกเปลี่ยนเงินตรา 6. การซื้อกรมธรรม์แบบจ่ายเบี้ยประกันครั้งเดียว 7. การลงทุนในหุ้นหรือพันธบัตรผ่านบริษัทนายหน้าซื้อขายหลักทรัพย์ 8. การใช้บริการธนาคารนอกระบบ เช่น ประเทศไทยใช้วิธีโพยก๊วน หรือการส่งเงินจากประเทศหนึ่งไปอีกประเทศหนึ่ง โดยใช้โทรศัพท์สั่งการ จึงไม่ทิ้งร่องรอยทำให้ตรวจสอบได้ยาก คำเตือน คดีความผิดตามกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ที่มีบทกำหนดโทษตามมาตรา 60 และมาตรา 61 แห่งพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน พ.ศ. 2542 และที่แก้ไขเพิ่มเติมที่มีความผิดมูลฐานเป็นคดีพิเศษ ซึ่งอยู่ในอำนาจของพนักงานสอบสวนคดีพิเศษ หรือคดีที่มีมูลค่าความเสียหายตั้งแต่ 100 ล้านบาทขึ้นไป หลายคนอาจคิดว่าการฟอกเงินในลักษณะเหล่านี้ไม่ได้มีผลกระทบโดยตรงกับประชาชนทั่วไป แต่ความเป็นจริงแล้ว การฟอกเงินมีผลกระทบร้ายแรงโดยตรงต่อทุกคนบนโลกใบนี้ เงินที่ถูกฟอกจะมีการนำไปค้าขายยาเสพติด ก่อการร้าย การค้าอาวุธต่างๆ มากมาย หรือแม้กระทั่งนำไปสู่การทุจริตติดสินบนเจ้าหน้าที่รัฐ และนักการเมือง ทำให้อาชญากรรมรูปแบบนี้แพร่ขยายไปเป็นวงกว้างได้อย่างรวดเร็ว และยากที่จะแก้ไขปัญหานี้ได้ Facebook DSI กรมสอบสวนคดีพิเศษ Instagram DSI_Thailand Twitter DSI_PR ปรึกษา ร้องเรียน ร้องทุกข์ สายด่วน DSI 1202